ระบบจีบ NPC ทุกคนใครจะคิดว่าเกมเก็บเลเวลเนาะมันจะมีระบบแบบนี้อยู่ NPC มันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งมันจะทำมาปลดล็อกนะครับก็ต่อเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเล่นเนื้อเรื่องเรื่อยๆเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีสาวสวยหนุ่มหล่อนะครับมาให้เราแบบได้เลือกสรรมากมายเฮ้ยแล้วก็มีน้องแพนด้าด้วย <laughs> มันจะมีแอนิเมชัน เฮ้ย แกเรามากินข้าวด้วยกันปะอย่างเงี้ย น่ารักก็ดูดิ romance แม romance นี่ระดับ7อุ้ยอันแรกมันคืออะไรก่อนเหรอ <laughs> เฮ้ยโลกนี้มีแต่เรา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci เลยวันนี้เราก็อยู่กับเกม Moonlight Blade แล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราพูดถึงระบบตัวหนึ่งทุกคนอย่างที่รู้กันเนาะเกมนี้เนี่ยเขามีระบบต่างๆ มากมาย แต่เราไม่คาดคิดนะคะว่ามันจะมีระบบอันนี้ก็คืออะไรระบบจีบ NPC ทุกคนใครจะคิดว่าเกมเก็บเลเวลเนาะมันจะมีระบบแบบนี้อยู่เราคิดถึงเกมสมัยก่อนคืออะไรพวก Harvest Moon อะไรอย่างเงี้ยแล้วจีบส่งจีบสาวอันนี้เราคือจีบได้ทั้งสาวจีบได้ทั้งหนุ่มนะครับซึ่งเรามาดูกันว่าระบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมีข้อดีอะไรยังไงนะครับทุกคนก่อนไปดูคลิปนะครับก็อยากจะฝากข้อคิด
Okay.
LGBT Gamer ไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนนะครับที่แอบชอบนะครับแอบชอบผู้ชายหรือแอบชอบผู้หญิงนะมีคนที่ชอบนั่นแหละแต่สุดท้ายเขาพูดประโยคว่าเขายังไม่พร้อมมีใครวะไม่พร้อมมีใครหมายถึงไม่ได้พร้อมเอาเราขอบคุณครับ <laughs> ก็คือเขาไม่ได้ชอบเรานั่นเองแหละ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับทุกคนไปดูคลิปกันเลยหลังจากที่เล่นไปนะครับเราก็ชุดเราก็เด่นดังมากขึ้นแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นวันนี้เราจะพูดถึงระบบ จีบส่งจีบสาวจีบหนุ่มกันนะครับทุกคนก็คือเป็นระบบ NPC นะกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับNPC มันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งมันจะทำมาปลดล็อกนะครับก็ต่อเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเล่นเนื้อเรื่องเรื่อยๆเก็บเรื่องไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีสาวสวยหนุ่มหล่อนะครับมาให้เราแบบได้เลือกสรรมากมายเฮ้ยแล้วก็มีน้องแพนด้าด้วย <laughs> อ่ะเบื้องต้นเรามาเข้าใจระบบก่อนนะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด5เมนูละกันเมนูแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการมอบของขวัญ นี่มันก็จะมีแบบอาหารเนาะของแบบของขวัญต่างๆกระจุกกระจิกนะครับรวมถึงสุราหรือก็คือเหล้านั่นเองนะครับทุกคนก็ดูว่าอันไหนนะที่จะเหมาะกับน้องเขาหรืออะไรแบบนี้ก็คือให้ได้นะครับก็คือกดให้ได้เลยนะครับผม แล้วค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ตัวละครบางตัวนะคะมันจะมี recommend ด้วยว่าผู้ชายถือพัดเนี่ยครับเขาก็จะแบบว่าชอบอันนี้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี recommend ให้นะครับก็ยิ่งอันไหนที่มัน recommend เนาะพอสมมุติเราให้ไปเนี่ยค่าความสัมพันธ์มันก็จะสูงขึ้นไงซึ่งของใช้ต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้มีทั้งหมดอันนี้มันมีแล้วเนาะอะอย่างสมมติอันเนี้ยอะแล้วมันก็จะมี item recommend อย่างงี้เนาะซึ่งบางครั้งเราไม่ได้มี ไอเทมทั้งหมดไงเฮ้ยแล้วเราจะไปหาไอเทมจากไหนแล้วกดคลิกที่ไอเทมนะครับกดตรงนี้นะครับมันก็จะมีแบบเฮ้ยจะไปหาได้ตรงไหนอันแรกจะเป็นเรื่องของการทำอาหารนะครับอันที่สองก็อย่างเช่นไปซื้อนะครับแล้วก็ใช้เงินเข้าว่านะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะแพงหน่อยนะครับยิ่งระดับ rare ขึ้นไปนะครับก็จะแพงมากขึ้นนะครับก็ถ้าใครมีเงินอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้เลยแบบไม่เสียเวลาเนาะส่วนวิธีการหาสุดท้ายก็คือการไต่หอ นะครับก็ไปไต่เลยนะครับมันก็จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะกล่องสุ่มอะไรอย่างงี้นะก็จะสุ่มแล้วมีโอกาสได้มานะครับคุณผู้ชมก็สามารถแบบไปจีบได้แล้วด้วยอาหารการกินนะครับอันนี้คือเมนูแรกเมนูที่2คือการไปหานะครับเราเลือกผู้ชายก่อนนะครับ ไปหาคนนี้ดีกว่า อ่ะลองไปหาดู อ่ะเขาก็จะบอกพิกัดมานะครับเมนูที่2อ่ะไปดูว่ามันจะเป็นยังไงเขาก็จะแบบว้าไปเลยนะครับเราไม่ต้องแบบเอ้ยเธออยู่ที่ไหนอะที่รัก <laughs> ก็คือสามารถว้าไปหาได้เลย
也算是不打不相识了吧。
อุ้ยคนนี้หรอ
放心，这片
หล่ออยู่นะ เอาดิ อุ้ยสวัสดีค่ะที่รัก <laughs> เนี่ยเมนูที่2ก็คือจะไปตามหาผู้ชายเนาะส่วนเมนูที่3เนี่ยก็คือมันจะส่งจดหมายมาให้เรานะครับแต่ว่ามันจะส่งก็ต่อเมื่อค่าความสัมพันธ์เนี่ยถึงระดับหนึ่งโอเคมันจะถึงแล้วเดี๋ยวเราลองให้อาหารเขาละกันคือต้องบอกก่อนว่าไอเนี่ยเราสมมติให้อาหารไปใช่ไหม อ่ะสมมติให้อันนี้ละกันให้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะให้ก๋วยเตี๋ยวไปอันหนึ่งถ้าสมมติให้ในหน้าเมนูเนี้ย มันก็จะขึ้นแค่ตรงนี้แต่ว่าทุกคนเกมเนี้ยนะมันแบบมัน service อ่ะสมมติเราคุยกับนาง
咱们也。
และเราให้อาหารตรงเนี้ยคือมันจะมีเมนูอื่นใช่ไหมอย่างเช่นกินข้าวด้วยกันทานเหล้าด้วยกันเล่นหมากล้อมด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรต่างๆเนาะอ่ะสมมติเราให้อาหาร ว่าเหมือนหมาเลยเวนอ่ะเราเป็นอ่ะทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมมันจะมีแอนิเมชัน เฮ้ย แกเรามากินข้าวด้วยกันปะอย่างเงี้ย น่ารักก็ดูดิ romance แม romance พอหนุ่ม นี่ไงเราปลดล็อกจดหมายแล้ว หุยเขาส่งจดหมายมาให้เราเขาต้องบอกว่าเธอน่ารักจังเลยไอ้เต้าอย่างเงี้ยแน่ๆเลยนะคะอันนี้ก็คือมาดูเต็มที่เลยส่วนเมนูที่4นะครับก็คือจะเป็นอีเวนต์พิเศษคุณผู้ชมนี่ไงอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับค่าระดับความสัมพันธ์เนาะยิ่งค่าระดับความสัมพันธ์เราเพิ่มมากขึ้นเราก็จะสามารถปลดล็อกอีเวนต์พิเศษนะครับและถ้าเราทำอีเวนต์เสร็จเนี่ย ก็จะทำมา ค่าระดับความสัมพันธ์ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับอุ๊ยอะไรอ่ะ จะทำอะไรอะแก
没想到，
六涛啊，我知道。
这不是，算了，这几卷。
อุ๊ย ภารกิจคุณจะผ่านไหมเนี่ยเป็นภาษาจีน อุ้ยหลับไปแล้ว
真是的，这
ที่รักอย่าหลับ ที่รักจะหลับไม่ได้นะคะ เนี่ยเราก็ทำ quest ไปเรื่อยมันก็นอกจาก quest เก็บเลเวลมันก็จะมี quest ความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะทุกคนซึ่งมันแบบมันน่ารักดีแกคิดดูสิสมมติเราเล็งผู้ชายไว้แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะก็อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาถูกปะปฏิสัมพันธ์นะครับพูดดีๆ
文的不行，武的我可不会怕你。来吧。
ดีๆ เอาที่รักต่อยกูทำไมล่ะ ต่อยกูอย่างนั้นเหรอ หุยน่าจะผ่านแล้วนะ เมื่อกี้เป็นเรื่องของภารจิตเนาะเมนูที่4นะครับก็คือถ้าความสัมพันธ์มากขึ้นมันก็จะมี quest ให้แบบเฮ้ยไปคุยกับไอ้ต้องไอ้เต้าอย่างเงี้ยเยอะมากขึ้นนะครับส่วนอันที่5มันก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกยิ่งความสัมพันธ์มากขึ้นเราจะได้ของรางวัล เฮ้ย จะเป็นแบบความลับระหว่างเรากับเขาอย่างเอ้ย มันก็จะมีแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกแบบ background emoji อะไรอย่างเงี้ยต่างๆคุณผู้ชมกาชงกาชาอย่างเงี้ยยิ่งความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับเราก็จะทำมาได้ของรางวัลมากขึ้นด้วยก็คือจีบหนุ่มอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่ได้แบบเฮ้ยเป่าๆปี้ๆเนี่ยนะในอีโมจิเห็นปะ โฮ้ยอ๋อ เราลองไปหาน้องแพนด้าปะ โอ้โห เมื่อกูก็คิดว่าแพนด้ามันจะตัวใหญ่ยกแต่ดอกก็น่ารักนะดูดิ ใครไม่จีบหนุ่มมาจีบน้องแพนด้าก็ได้นะครับดูดิน้องน่ารักปะเป็นไอ้เต้าน้องอ่ะ หวัดดีค่ะที่รัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลูบหัวเราได้ด้วยเหรอ ไม่เอาก่อนเดี๋ยวเราก่อนให้เขาลูบหัว เดี๋ยวให้เขากินข้าวก่อนเผื่อเขาจะทำอย่างอื่นกับเราได้ <laughs> ลองทานอย่างอื่นเผื่อแบบระดับความสัมพันธ์ของเราจะมากขึ้น ลองดูค่ะ กิน เราซื้อหลายๆอันนะ ไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อผู้ชาย20ไป มาดูกิน20ถ้วยให้อ้วกไปเลยอะดูที่มึงจะมีความสัมพันธ์กับกูแค่ไหนกัน นี่ระดับ5ไปเลยค่ะ ลด ส่งจดหมายไปอีกแล้วครับบอกส่งมาด่าคงส่งมาด่าว่ามึงให้กูแดกอะไรเยอะขนาดนี้ หุยแล้วก็ปลดล็อกหรอ เอาวะ ว้าว มาดูดีว่าเขาอ่ะจะทำอะไรกับเราได้บ้าง
虽然我胡小宝。
หุยนี่ไงเมื่อกี้รูปหัวเฉยๆใช่ปะอันนี้รูปหัวแบบไหนอะ ว้ายเรารูปหัวเขาแทนอีนี่มันปังนะ เฮ้ยที่รักกะ ฟินนะเอาจริงๆใครไม่ฟินกูฟินอุ้ยอันนี้อะไรต้องระดับ7หรอ อุ้ยอันนี้คืออะไรไปเที่ยวหรออุ้ย ไปเที่ยวกันหรอ อุ้ยไปเที่ยวกัน จับมือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก โอ้ตาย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 อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ถือร่มเหรอ อุ๊ย ที่รักฉันร้อนซะเลยอ่ะเอาไปผมกางร่มให้นะครับเฮ้ย รถถ่ายรูปเหรอ เมื่อกี้มันต้องใช้20หรอแล้วตอนนี้ต้องน่าจะต้อง30มันน่าจะมากขึ้นไหมอ่ะ แล้วลองดู ว่าแม่งจะเบื่ออาหารนี้หรือยัง ผู้ชายเธอคะ นี่ระดับ7อุ้ยอันแรกมันคืออะไรก่อนเหรอ <laughs> เฮ้ยโลกนี้มีแต่เรานี่เป็นไงคุ้มค่านะนี่ขนาดแบบเรายังมีผู้ชายให้เลือกน้อยอยู่นะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะระบบจีบ NPC ต่างๆนะครับก็คือฟินอยู่นะทุกคนมันก็เล่นเพลินๆแบบเล่นแล้วมีแรงบันดาลใจในการเล่นไงก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับแล้วก็ไปชวนผองเพื่อนนะครับมาเล่นด้วยกันนะครับก็ได้ทั้งคนชวนนะครับได้ทั้งคนที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับผมก็มีของรางวัลแจกมากมายนะครับมีระบบต่างๆดีๆแบบนี้ฟินๆแบบนี้นะครับเตรียมรอทุกคนอยู่นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ